กินข้าวพี่น้อง เมฆกินข้าวหิวข้าว จกข้าวกินเองเลย คำบักใหญ่บักใหญ่ จกกินข้าวดีดอกเลยได้ อยากแล้วก็แล่นมาใส่หาติบข้าว แล้วก็จกกินเองเลย กินข้าวเองเลย แซ่บเนาะลุงเนาะเมฆเนาะ จกกินเองไง จกกิน นั่นแหละ บ่ต้องกินกับดอก กินแต่ข้าวนั่นก็แซ่บ เอื้อยเพิ่นอันนึ่งแล้ว อันน่ะ นึ่งอ่อนฮ้อนๆ แล้วข้าว ฮ้อนๆ แล้ว กิน ทันบ่เอื้อยสิทอดไข่น่ะ เบิ่งน้องกินเบิดไปหลายคำเลย จกเอา จกเอา
ฮะ เบิดแล้วบ่ ทอดไข่
ทอดไข่ อ่ะ จกเอาเองโลด จกเอง กิน นั่นแหละ ยังไงไว้ จกเอา จกเอา จกเอาข้าว กิน หิวข้าว เห็นบาดเนี่ย ต้องทาให้ป้อน หิวกินเอง ไปแล้ว ไปแล้ว ออกมากินข้าว ไปแล้ว จกเอา ปีนเอา จกเอา จกปั้นใหญ่ๆ ถือไปโลด บ่ทันดอก อิ่มก่อนนี่ เผื่อทอดไข่สุกเนาะ บ่ทันใจเนาะแม่ กินน้ำแล้ว กินอีกบ่เนี่ย ยุง คือปั้นเขาไปแล้ว นี่ คือปั้นเขาในเฮือนแล้ว เอาไปไว้ซะบ่ซะ อ้าวเด้ ยังอยากกินทอดไข่อยู่ มาส่องอยู่พี้อีก ไว้เด้อ ฝุ่นยิงเย่ตะกู เหี่ยวสิส่งบ่จักนี่
บ่ ส่งเปียกสิ
บ่
ไปนั่งแล้วไปเปียกมา
อยากกินทอดไข่อีกบาดนี้
ทอดไข่บ่
อยากกินทอดไข่ เขา ว้าว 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 ทุ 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 ทุจ้า ทุ ทุ ทุเบิ่ง ทุ ทุ ทุเร็ว ทุจ้าเร็ว เผาทอดไข่แล้ว
เหลืองแล้ว แซ่บดี
ว้าว ว้าว
ฮ้อน
กินทอดไข่ เป่า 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 เป่าก่อน เป่า
อ้าว บ่สนเลยว่าสิฮ้อนหรือบ่ฮ้อน
ดึงมือใส่เลย อยากแฮงแล้ว ฮู้จักบ่ อยากแฮง ข้อยกินข้าวดีดอกมาเบิดหลายปั้นแล้ว ฮู้จักบ่เอื้อย
<laughs>
หลับตาอีก
แซ่บแฮงจ้ะ
กล้องก็ โอ้ย อีตนคนเบิ่งเลย เก็บเงินอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ซื้อใหม่คันนี้ใส่หน้าจอล็อกไว้เด้
แน่นอน
เฮ็ดอันนี้คือเก่าเลย
นะ กินก่อนแล้วได้ เป่าไวๆ เถิดเอื้อยกะ
งามงาม
หิวเลยหิว บุบับบุบับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ได้แต่แม่อีกนะ กินเถอะได้เข่าได้ เบิดแล้วคิง เป่าอีกไข่นะ
นี่ ยิ้มอีก เฮ้ย มีความสุข
มีความสุขบ่แม่
หลุดแล้วอ่ะเข้าปากต่อ
ปั่นเครื่องให้น้องเด้อ
กินน้ำลาย
อืม
อื่นลงเร็วเถอะวะ ยำอยู่บ่ล่ะ
ไวๆเอื้อยข่อยหิวแล้วไวๆเอื้อย บ่ทันข่อยได้ อืมอืม
อ่ะน้ำรอบ
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บหลายเด้อยกโป้ ยกโป้ แซ่บยกโป้
อ่ะ
อ้ำ แซ่บยกโป้ตบมือตบมือทุ ทุ ทุ ทุจ้า ทุ ทุนะแม่สอนให้ทุก็บ่ทุเนาะมาหน่อยเอ้ย ทุ ทุให้แม่นะกูว่าทุ บ่เขาอยากเฮ็ด อย่าบังคับบ่อยากเฮ็ด
เอายิบใส่ตอนหนึ่งยิบยิบ ยิบใส่
ของเอื้อยใส่น้อยโพดเลย
เอาใส่หลายๆซะ
อืม
อ้ำ
ตัวหิวข้าวอีหลีอันนี้เก่ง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 ยกโป้ยกโป้ยกโป้ ยกโป้ยกโป้บวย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 ผู้เต็มคำ
เขียนเขาได้ไหมเลย
อืม แซ่บแซ่บ
เป็นยังไง
อืม จะเฮ็ดเพียงนะ
เป็นยัง
กินข้าวหั่นป้าลุงเบิ่งอยู่นี่
เอาสิไปได้
ไปใช้บัดนี้ หันหลังเลยน้ำบ่ กินหลายเติบได้นี่
แม่
กินข้าวดีดอกก็เบิดไปหลายเติบ ไปแล้ว ปั้นข้าวเอาไปไว้ญี่ปุ่นนะ